แล้วก็มาดูคำพยากรณ์ของพระพุทธเจ้าบ้าง พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ไว้กับพระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ก่อนกึ่งพุทธกาล15 ปีจะเกิดการร้ายแรงจะมีการรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ฝนเหล็กจะตกจากอากาศไฟจะลงมาจากอากาศจะเผาผลาญให้ประชาชนบุคคลให้พินาศ จะมีการล้มตายซึ่งกันและกันเป็นอันมาก แต่ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ก่อนกึ่งพุทธกาล15 ปี มันจะถือว่าเป็นการร้ายแรงนักยังหาไม่ได้หาได้ใหม่ทั้งนี้ก็เพราะว่า หลังกึ่งพุทธกาลไปแล้วอานันทะดูก่อนอานนท์ จะมีความร้ายแรงมากกว่าก่อนกึ่งพุทธกาลมาก ยักษ์นอกพระศาสนา จะรบราขึ้นแล้วจะรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน แต่ยักษ์นอกพระศาสนานะ ไม่ว่ายักษ์นอกพุทธศาสนาเนี่ยหมายถึงคนที่ไม่ได้เคารพพระพุทธศาสนา จะรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน แต่ต่างว่าฝ่ายจะล้มตายกันฝ่ายละมากๆสมณะทีพราหมณ์จะล้มตาย จะตายไปฝ่ายละครึ่งจึงจะเลิกรากันสำหรับประเทศที่นับถือพุทธศาสนา จะมีภัยเหมือนกันแต่ไม่ร้ายแรงนัก อันนี้เป็นคำพยากรณ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า